วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาข่าวสั้นมาไวนะครับ อัปเดตสถิติก่อนที่จะเจอ เรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับ ก็จากที่ทุกคนทราบนะครับ เกมแรกเราชนะมา สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยที่ มีคาเวมิงกานะครับที่ติดโทษแบนนะครับ จริงๆไม่ได้แบนเพราะว่าติดใบแดงหรือใบเหลืองสองใบนะครับ เพราะว่าติดเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบห้าใบนะครับอ่ะคราวนี้มาดูตัวผู้เล่นนะครับที่ทาง WhoScored คาดไว้เนาะอ่าเน้นหลักไปที่ฝั่งเราแล้วกันเนาะก็ฝั่งเราเนี่ยก็ตามที่คาดน่าจะคล้ายๆกับเกมแรกนะครับ เรียกว่าเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับ ก็ กองหน้าซาก้า มาริโน มาติเนลลี่ กองกลาง เอเดการ์ด มา โทมัส ปาเต เดคคันไรส์นะครับ กองหลัง ยูเลียน ทิมเบอร์ ซาลิบา คิริออ แล้วก็ลูอิส เกดี้นะครับ กองหลังไอตัวประตูน่าจะเป็นดาวิดลายานะครับเออในส่วนของ เรอัลมาดริดเนี่ยทาง WhoScored คิดว่าเขาน่าจะ ไม่ไม่ส่งลูก้าโมดริชออกสตาร์ทตัวจริงในในในเกมนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นในเกมแรกเนาะ ด้วยความที่ลูก้าโมดริชนี่อายุเยอะแล้วเขาคิดว่าน่าจะเป็นเซบายอสนะครับ ก่อนเกมก็มีเซบายอสออกมาพูดว่าเออเนี่ยมีแอบถ่ายปรัชญากับแผนอาร์เตต้าเมื่อสี่ปีที่แล้วไปด้วยอ่ะก็โดนชาวเน็ตแซวว่าเอ้ยแล้วทำไม you ไม่บอกตั้งแต่เมื่อเมื่อเกมแรกนะโดนยิงไปสามลูกอะไรเงี้ยแซวๆกันไปไม่เป็นไรนะครับส่วนในตำแหน่งของเอ่อคนที่จะมาแทนคามาวิงก้าครับก็เป็นชูอาเมนี่นะครับก็จริงๆตามตำแหน่งตามต่อตำแหน่งเนาะที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะคราวนี้มีสถิติที่ มาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับก็ก่อนที่เราจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับอันนี้เป็นสถิติทีมก่อนเนาะอันนี้ recap กันอีกหนึ่งทีนะครับเรอัลมาดริดเคยแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็มากที่สุดก็คือตอนนั้นเจอดอร์ทมุนด์นะครับเกมแรกแพ้ สี่หนึ่ง เกมที่สองชนะ สองศูนย์ นะครับก็ตกรอบไปด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อสี่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่ารอบนี้แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สาม แล้วจะกลับมาได้ไหม ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสถิติที่ทุกคนรู้แล้วอยู่แล้วเนาะแล้วก็เอ่อถ้าย้อนกลับไปว่าถามว่าถ้าเป็นตั้งแต่สมัยยูโรเปียนคัพเนี่ยเรอัลมาดริดเคยกลับมาได้หนึ่งทีนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อปี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคอ่ะมาในประวัติยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอันนี้เคยพูดไปเมื่อคลิปเต็มตอนหลังจบเกมไปแล้วอ่ะก็ recap กันอีกทีเนาะก็คือเอ่อ การที่ออกเอ่อตามหลังคู่แข่งในเกมแรกสามประตูขึ้นไปกลับมากลับมาได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับก็มี เอ ซี มิลานกับเดปอร์ติโวลาคอรัญญานะครับเมื่อปี ศูนย์สามศูนย์สี่ อ่าบาร์เซโลนากับเปเชอันนี้น่าจะมีหลายคนจำได้เนาะอ่าที่แบบ พูดถึงเรื่องกรรมการกันเยอะเลยจุดโทษสองลูกมาของบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ปีถัดมารอบนี้เป็นโรม่าอ่ากับบาร์ซ่านะครับ รอบนี้โรม่าเป็นคนกระทำบ้างแล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัวของเอ่อที่หลายคนยังจำได้ก็ปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับก็บาร์เซโลนาชนะ สามศูนย์ แล้วลิเวอร์พูลกลับมาชนะ สี่ศูนย์ นะลูกที่ดิวอกโอลิกี้ยิงนาทีสุดท้าย เอ่อลูกที่แบบเปิดเต็มมุมเร็วนะถ้าใครยังพอจำได้อ่ะนะครับอันนี้เป็นสถิติทีมนะครับที่เคยเกิดขึ้น อ่ะคราวนี้มาดูที่ประวัติของทีมอาร์เซนอลเนาะอันนี้เจาะลึกลงไปที่ที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเลย มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยไม่เสียประตูสามลูกขึ้นไปมาทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าเกมต่อเนื่องกันแล้วนะครับก็กินเวลาเอ่อสองปีครึ่งแล้วมั้งสองปีครึ่งเกือบสองปีครึ่งนะครับ อ่าถ้าใครจำไม่ได้ปีหลังเอ่อนัดสุดท้ายที่อาร์เซนอลเสียสามลูกเนี่ยก็คือ เจอลูตันทาวน์นะครับเมื่อเอ่อก็คือเมื่อธันวามั้งถ้าผมจำไม่ผิดปีสองสามนะครับเอ่อแต่เกมนั้นเราชนะ สี่สาม เนาะเดคคันไรท์ยิงนาทีสุดท้ายนะครับ อ่ะปีเอ่อเกมนั้นเสียสามลูกแต่ชนะ สี่สาม นะครับแล้วก็เอ่อมีเสียสองลูกเนี่ยสิบสี่เกมนะครับแล้วก็ clean sheet สามสิบเอ็ดเกมนะครับแล้วก็ clean sheet rate เนี่ยเยอะนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือพูดง่ายๆ เอ่อ มีโอกาส clean sheet แบบแข่งแข่ง สองสาม เกมอ่ะก็คือ clean sheet หนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ยเกินหนึ่งเกินหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีนะครับ อ่ะถัดมานะครับอันนี้เคยพูดไปเกมที่แล้วเนาะก็เอ่อ recap กันอีกทีในสถิติส่วนตัวของผู้เล่นอันนี้จะเป็นสถิติส่วนตัวผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ก็เอ่อเดคคันไรท์ตอนนี้ก็คือลงไปสามร้อยสี่สิบนัดและยิงฟรีคิกเหมือนเดิมเนาะก็คือเก้าลูกรู้สึกเกมล่าสุดไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิงเลยมั้งนะครับแล้วก็เอ่อยิงฟรีคิกเข้าสองลูกนะครับคือสองลูกที่เจอเรอัลมาดริดเกมที่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้สถิติอัปเดตเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับของ Declan Rice คือปีนี้ยิงเจ็ดแล้วก็เป็นแอสซิสต์เก้านะเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยส่งให้โทมัสปาเตยิง นะครับก็อ่ะ น่าจะเกินสถิติปีที่แล้วแน่ๆแหละเพราะว่าขาดแค่แอสซิสต์อีกหนึ่งลูกนะครับก็จะทำให้เทียบสถิติเทียบเท่าปีที่แล้วแล้วนะครับ อ่ะต่อมานะครับมิเกลเมริโนนะครับอ่ะเกม ล่าสุดลงตัวสำรองด้วยแล้วไม่ได้ยิงนะครับก็ ยิงไปหกลูกแล้วนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเล่นกองหน้านะครับ อ่ะนี้มาเจาะลึกที่สถิติกองหลังนิดนึงก็ในเกมแรกนะครับเอ่อคนที่เราอยากพูดถึงเด่นมากๆนะก็คงเป็นโทมัสปาเตกับเอ่อ ยูเรียนทิมเบอร์นะครับก็คือ เอ่อ position one เนี่ยก็คือเอาชนะใน พื้นที่เอ่อไอตรงถ้าแบ่งสนามเป็นสามส่วนเนี่ยก็คือไอตรง middle third เนี่ยก็คือ ตรงตรงกลางๆเนี่ยนะครับเอาชนะเยอะสุดเนาะก็แล้ว tackle เนี่ยสามครั้งเยอะเป็นอันดับสาม ball recovery นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ เอ่อเก็บบอลได้นะเหมือนเหมือนบาสเวลาแบบลูกลูก rebound อะไรเงี้ยนะครับ pass complete อันดับสอง หกสิบเอ็ดครั้งแล้วก็ duel won สี่ครั้งนะครับเป็นอันดับสี่นะครับอันนี้คือสถิติของโทมัสปาเต้ค่อนข้างเด่นมากแล้วอย่างที่หลายคน เอ่อพูดถึงเนาะจริงๆ พี่หมึกนี่ถือว่าเป็นตัวกองกลางปีกทองหลังพระเลยเนาะก็ถือว่าเป็นจริงๆเป็นคนที่สำคัญมากนะผมก็อยากให้ต่อสัญญานะปีสองปีก็ ก็ดีอ่ะเพราะว่าถึงแม้เขาจะลง ไม่ได้เต็มที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่เขาเป็นคนที่มาตรฐานดีมากนะไม่ว่าจะเจ็บกลับมาก็คือเล่นได้ดีตลอด นะครับ อ่ะและอีกคนนึงที่คงต้องพูดถึงก็คือตัวยูริยูเรียนทิมเบอร์นะครับก็อย่างที่เราเห็นกันเนาะเกมเกมที่แล้วเนี่ยก็คือทั้งสองคนเนี่ยอาร์เตต้าพักเนาะก็คนนึงลงครึ่งแรกคนนึงครึ่งหลัง นะครับในในส่วนของแบ็คขาขวาแล้วเนาะก็ยูเรียนทิมเบอร์เนี่ยเอาชนะการดวลเป็นอันดับหนึ่งนะแปดครั้ง ก็ในฝั่งแบ็คขวาเนี่ยเจอกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับอย่างเกมที่แล้วเนี่ยน่าจะเห็นชัดว่าทำเงียบเลยนะครับ tackle สี่ครั้งเป็นอันดับสอง ball recovery อันดับอันดับห้า ห้าครั้งนะครับ แล้วก็จริงๆอันที่เด่นมากๆคือ forward pass เนาะก็คือส่งบอลขึ้นหน้าเนี่ยเยอะเป็นอันดับสองทีมเลยนะครับก็เป็นคนที่ทำให้เกิดเขาเรียก progressive pass นะครับทำให้เราเล่นเกมบุกได้ได้ดีเนาะก็จริงๆถือว่าโดยภาพรวมของของของเกมที่เราจะเจอกับเรอัลมาดริดพรุ่งนี้เอ่อคืนพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าเกมรับเราค่อนข้างแข็งแกร่งเนาะก็อย่าเสียสมาธิอย่าเสียประตูเร็วอย่างเดียวก็พอก็เลยคิดว่าเกมนี้น่าจะมีโอกาสที่ที่ที่น่าจะกลับเข้ารอบถัดไปได้นะเพราะว่าตุนจากเกมแรกมาแล้ว สามศูนย์ แต่ผมยังหวังลึกๆว่าคิดว่าน่าจะมียิงได้อีกสักลูกถึงสองลูกนะอันนี้ส่วนตัวนะไม่ไม่ได้อวยทีมตัวเองแต่ก็คิดว่าเอ่อด้วยความที่จริงๆแล้วเกมนี้ผมเชื่อนะว่าอาร์เตต้าเล่นเล่นเกมรับได้ดีนะเราเห็นมาแล้วอย่างเกมเจอแมนซิตี้เนี่ยเอ่อต่อให้เหลือสิบคนก็เล่นได้ดีเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นเลยดังนั้นคิดว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างสถิติอย่างที่เราเห็นนะก็คิดว่าน่าจะผ่านเรอัลมาดริดไปได้ยังไงพรุ่งนี้เอาใจช่วยกันครับยังไงทุกคนขอให้โชคดีหลับฝันดีพรุ่งนี้เตรียมตัวไปที่เบอร์นาเบลกันสวัสดีครับ